สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในเกม Black Desert Online นะครับผมวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีทำหินมาคาโร่ให้เป็นเม็ดใหญ่พร้อมใช้งานกันนะครับผม เราไปเริ่มต้นด้วยการหาวัตถุดิบก่อนเลยหลักๆก็จะมีหินมาคาโร่เม็ดใหญ่หนึ่งเม็ดนะครับผม อันนี้เราสามารถ drop มาหรือจะหาซื้อในตลาดก็ได้นะครับ ถ้าสะดวกก็ในตลาดก็ได้ครับเม็ดไม่กี่บาทไม่กี่ เอ็ม แต่ถ้าเราจะฟาร์มเราก็ต้องฟาร์มฝั่งเขามังกรนะครับตัวนั้นก็จะมี drop อยู่ทุก map ต่อไปก็เป็นเกตกามอส แล้วก็เป็นหินจินเบนบอล ชนิดไหนก็ได้นะครับเอามารวมกันใช้วัตถุดิบทั้งหมดสามชนิด เราก็กดกระเป๋าขึ้นมาอีกรอบนึงนะครับแล้วกดแปรรูปแล้วก็ใส่ของสามอย่างนี้เข้าไปนะครับเป็นแปรธาตุอย่างง่ายนะครับ ปล่อยน้องเขาเขย่าไป ขยาเสร็จเราก็จะได้หิน มาคาโร่เม็ดใหญ่พร้อมใช้งานกันเท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นวิธีการทำหินมาคาโร่เม็ดใหญ่